ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ระหว่างนั้นเทพเม็ดยาทั้งห้ายังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเห็นได้ชัดเลยว่าพวกมันหวาดหวั่นในความแข็งแกร่งของผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจเพียงใดหากขยับเพียงนิดเกรงว่าคงจะอยู่ในอันตรายแล้ว ข้าบอกไปแล้วว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้อยู่ที่นี่จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจกล่าวขึ้นพร้อมกวาดสายตามองไปยังเทพเม็ดยาอย่างไม่กลัวเกรงเขาพร้อมอย่างมากที่จะเข้าปะทะ เทพแห่งความมั่งคั่งทราบดีว่าอารมณ์ของผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจดุร้ายอย่างไร จึงนำพาเฟิงเซินกลับทันทีส่วนเหล่าบรรดาเทพเม็ดยาก็เช่นกันพวกมันรีบกลับไม่โดยไม่กล่าวอะไร ยามนี้พวกมันได้ประจักษ์แล้วว่าผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจแข็งแกร่งเพียงใดแม้ว่าพวกมันทั้งห้าจะร่วมกันสู้ก็ยังอาจจะไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจเค้นเสียงจ้องมองพวกมันถอยร่นไป หลังจากนั้นเขาก็กลับเข้าไปยังหอคอยวิหารเพราะยังมีเรื่องต้องทำต่อ ทางด้านของเฉินเซี่ยงที่เดินทางด้วยทางผ่านมิติได้ออกจากเมืองเทพสยบปีศาจแล้วทว่าเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความรุนแรงจากการระเบิดพลังเมื่อครู่จึงทำให้เขาตกตะลึงยิ่งและพร้อมกับที่คาดเดาว่าผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจนั้นอยู่ในระดับขั้นมหาเทพแล้ว แดนมหาเทพต้องห้ามที่เป็นสถานที่ต้องสาปเฉินเซี่ยงระพึงพลางถอนหายใจแล้วจึงมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งนั้น แดนมหาเทพต้องห้ามคือดินแดนที่กว้างใหญ่ว่ากันว่ามันมีพื้นที่มากกว่าแดนเทพแต่ด้วยอันตรายนานาประการจึงไม่มีใครอยากจะไปยังสถานที่แห่งนั้น ตอนนี้เขาทราบว่ามันตั้งอยู่ที่ใดแต่เขาจะต้องใช้เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด แม้ว่าแดนมหาเทพต้องห้ามจะเป็นสถานที่ต้องสาปแต่เนื่องจากมีการบุกเบิกมาแล้ว จึงมีทางเข้าที่ปลอดภัยซึ่งทราบกันดี หากว่าเข้าสู่เส้นทางอื่นแน่นอนว่าอาจจะต้องพบเจอกับอันตรายในหลายรูปแบบที่สามารถทำให้ตายลงได้ในชั่วพริบตา เฉินเซี่ยงไปตามเส้นทางหลายวันในที่สุดก็มองเห็นเมืองแห่งหนึ่งที่ด้านหน้าทว่าจู่ๆร่างงามในชุดขาวล้วนก็ปรากฏ เสวียอี เขาอุทานขึ้นอย่างประหลาดใจเนื่องจากนางได้หลับไหลสู่นิทราไปกว่าหลายปีอีกทั้งการปรากฏตัวครั้งนี้ยังมีความแตกต่างอย่างยิ่ง เมื่อเสวียอียิ้มหวานให้กับเขาเฉินเซี่ยงก็โผล่เข้าหยิกแก้มงามทันที ยามสัมผัสก็ให้ความรู้สึกที่เย็นดูหิมะจากกลิ่นอายและปราณพลังที่รายล้อมตัวนาง จึงทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจมากขึ้น เจ้ากำลังจะไปยังแดนมหาเทพต้องห้าม นางกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นผิดแปลกไปพิกล เขาพยักหน้าก่อนจะขมวดคิ้วด้วยความรู้สึกที่ไม่เป็นปกติแล้วเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เสวียอีสูดหายใจลึกสีหน้าของนางเรียบเฉยไม่แสดงอาการใดไม่รู้สิแต่ยามข้าหลับไหลความทรงจำส่วนที่สองของข้าก็ฟื้นคืนแล้ว เฉินเซี่ยงสวมกอดนางก่อนจะกล่าวขึ้นว่ามันไม่ใช่ความทรงจำที่สองแต่มันคือความทรงจำในอดีตชาติก่อนที่เจ้าจะได้จุติขึ้นใหม่อย่าได้กดดันหรือกังวลถึงในเรื่องอดีตให้มากนักหรอก นางสบตาเขาด้วยอารมณ์หวั่นวิตกก่อนจะพยักหน้า เสวียอีถึงเจ้าจะฟื้นคืนอดีตชาติได้ทั้งหมดแต่จงจำไว้ว่ายังไงเจ้าก็คือมังกรตะกละของข้าเขากล่าวพร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาทราบดีว่าเรื่องราวของเสวียอีมันจะต้องมีความซับซ้อนความทรงจำครั้งอดีตชาติที่ได้ตื่นขึ้นมาอย่างไม่สมบูรณ์มันย่อมทำให้นางสับสน หากว่าได้รับความทรงจำครั้งอดีตในเรื่องเลวร้ายของนางมันก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีแม้แต่น้อยเพราะดูเหมือนว่านางจะมีอารมณ์เยือกเย็นซึ่งเปี่ยมไปด้วยเกลียดชังและความขมขื่นจนแสดงออกต่อเขาอย่างเย็นชา เฉินเซี่ยงกับเสวียอีเดินทางต่อไปด้วยบรรยากาศและการสนทนาแปลกๆไปร่วมวันหลังจากนั้นในที่สุดเขาก็เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะอันซุกซนและอารมณ์ที่ดูดีขึ้นมาของนาง จึงทำให้เขาเริ่มคลายความกังวลได้บ้าง ข้ากลัวจนจะแย่อยู่แล้วยายมังกรเพี้ยนเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับที่หยิกแก้มของนางด้วยอาการโล่งใจ เสวียอียิ้มหวานก่อนเขย่งยืนบนปลายเท้ายกตัวสูงขึ้น พร้อมกับประทับริมฝีปากของนางประกบปากเฉินเซี่ยงข้าสบายดีตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้งหนึ่งแล้วจึงกอดร่างของนางไว้แน่นในใจยังคงเป็นกังวลหวาดกลัวว่านางจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เจ้าผ่านการทดสอบ แล้วหรือ เสวียอีกล่าวถามขึ้นถึงเรื่องการทดสอบวิหารเทพสูงสุด เฉินเซี่ยงโอบเอวนางก่อนจะเดินทางต่อไปยังเมืองเบื้องหน้าที่แลเห็นอยู่ไกลๆแล้วจึงบอกเล่าเรื่องการทดสอบ เกิดเรื่องขึ้นตั้งมากมายขนาดนั้นเชียวเสวียอีกล่าวพร้อมยิ้มแต่ยามข้าหลับไหลความทรงจำของข้าฟื้นคืนขึ้นมากทีเดียวและเศษเสี้ยวของมันกำลังผสานเข้ากันอย่างช้าๆจนทำให้ได้รู้ถึงสถานที่ชัดเจนเช่นนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเสาะหาอย่างมั่วซั่วแล้ว มันอยู่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นเร็วหรือเขาต้องการที่จะช่วยให้เสวียอีได้รับเศษเสี้ยวจิตวิญญาณให้ได้รับกลับคืนยามนี้มันได้ผสานเข้ากันจนระบุได้ชัดเจนแล้ว เช่นนั้นย่อมไม่ต้องเสียเวลาไปสุ่มหาให้เหนื่อยแรง ในแดนมหาเทพต้องห้ามฆ่าเสียชีวิตในที่นั่นและเศษเสี้ยวจิตวิญญาณส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นั่นด้วยเสวียอีกล่าวเท่าที่ข้าทราบอภรณ์เต่าทมิฬก็อยู่ในนั้นด้วยและสถานที่แห่งนั้นก็ถูกสร้างขึ้นจากเก้าราชัน อาภรณ์เต่าทมิฬแท้จริงแล้วก็คือเกราะเต่าทมิฬที่สร้างขึ้นในครั้งแรกและการสร้างขึ้นจากราชันทั้งเก้าก็สามารถบ่งบอกได้ว่ามันจะต้องแข็งแกร่งอย่างที่สุด เกราะเต่าทมิฬของเฉินเซี่ยงได้แหลกสลายไปแล้วในครั้งการทดสอบวิหารเทพสูงสุดและเขาก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าจะมีสถานที่ที่มีอาวุธแห่งสัตว์เทพทั้งสี่ในแดนมหาเทพต้องห้าม เจ้าไม่ต้องการเข้าไปยังแหวนมิติแล้วหรือ เขาถาม ข้าไม่ได้อ่อนแอเหมือนเคยแล้วเสวียกล่าวยิ้มยิ้มหรือเจ้าอยากจะทดสอบความแข็งแกร่งของข้าล่ะ เสวียอีหลับไหลไปอย่างยาวนานแน่นอนว่านางจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมาก พวกพี่สาวชีเหลียนอยู่ที่ไหนข้าเองก็ไม่ทราบเลยจริงๆพวกนางไม่ได้อยู่ในเมืองเทพแห่งวังธิดาสวรรค์แล้วเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นอย่างเป็นกังวลเพราะหลังจากนี้สองปีแดนเทพจะเกิดภัยพิบัติครั้งหายนะขึ้น เฉินเซี่ยงได้กล่าวเรื่องความขัดแย้งของฟงหยูเจียต่อเทพเม็ดยาให้เสวียอีได้ทราบ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกนางมากนัก การที่มีพี่สาวฟงร่วมไปด้วยบางทีตอนนี้พวกนางอาจจะก้าวหน้ามากแล้วเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะแหงนหน้ามองไปยังประตูเมืองที่มาถึงก็พบกับตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าเมืองเทพต้องห้าม นานนานมากแล้วจริงๆในอดีตเมืองเทพแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในนามเมืองในแดนเทพที่แข็งแกร่งที่สุด เสวียอีกล่าวขึ้นจากความทรงจำในอดีตชาติที่ทำให้ทราบเกี่ยวกับเมืองเทพแห่งนี้ สาเหตุที่เรียกกันว่าแดนมหาเทพต้องห้ามเนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับเมืองเทพต้องห้ามนี้มันเป็นด่านหน้าที่ปลอดภัยที่สุดก่อนจะเข้าสู่สถานที่อันตรายและเมื่อผ่านพ้นประตูนี้เข้าไปก็จะพบทางเข้าสู่แดนมหาเทพต้องห้าม เมืองเทพต้องห้ามแห่งนี้ในแต่ละวันมักจะมีผู้เชี่ยวชาญแวะเวียนมาเพื่อผ่านไปยังแดนมหาเทพต้องห้ามทุกคนล้วนแล้วมีความต้องการเพื่อออกตามหาสมบัติพลังต่างๆและในเมืองเทพแห่งนี้จะเป็นแหล่งเตรียมเสบียงต่างๆอย่างเช่นยาหรืออาหารเป็นต้น การรวมกลุ่มจะทำให้เพิ่มโอกาสสำเร็จในการตามหาสมบัติและโอกาสรอดชีวิตที่มากขึ้น เฉินเซี่ยงและเสวียอีเข้าสู่เมืองเทพต้องห้ามโดยที่ไม่จำเป็นต้องเตรียมการอะไรมากนัก เพียงแต่ค้นหาเครื่องหมายนัดพบหรือเบาะแสของชีเหลียนและคนอื่นๆไปพลางเผื่อว่าจะเจอบ้าง พวกเขาเดินไปสอบถามเสี่ยวเอ้อที่ประจำอยู่ตามโรงเตี๊ยมหลายแห่งในเมืองแต่ก็ยังไม่ได้ข่าวอะไรของชีเหลียน น่าแปลกพวกนั้นไม่ได้มาขายยาที่นี่ แล้วพวกนางไปที่ใดกันแน่ พวกนางมีเหรียญเทพมากมายเป็นไปได้ว่ายามนี้คงเก็บตัวบ่มเพาะพลังอยู่กระมังเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับที่จับจ้องไปยังอาหารซึ่งนำมาจัดวางบนโต๊ะ เสวียอีเมื่อเห็นอาหารก็มีอาการน้ำลายสอตลอดทั้งวันที่ผ่านมานางและเฉินเซี่ยงได้ตระเวนหาข่าวคราวของชีเหลียนก็ได้ทราบว่ามีการขายเม็ดยาปราดจือส่วนและอื่นๆที่มีชื่อเสียงในร้านขายเครื่องยาไม่ไกลทว่าร้านนั้นก็ปิดตัวลงไปก่อนหน้าที่ทั้งสองจะมาถึงจึงผิดหวังไม่น้อย กล่าวคือหลังจากที่กลุ่มของชีเหลียนและฟงหยูเจียออกเดินทางต่อก็ไม่ได้มีการขายเม็ดยาเหล่านั้นอีกเลยเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าพวกนางกำลังมีแผนที่จะซ่อนตัว แน่แน่นอนว่าเมืองเทพต้องห้ามนี้ได้รับการกระจายข่าวเรื่องที่เฉินเซี่ยงได้ทำร้ายหลี่จงฮั่นบุตรแห่งเฟิงเซินและเรื่องที่เฟิงเซินบุกไปยังเมืองเทพสยบปีศาจซึ่งหลังจากที่เฉินเซี่ยงจัดการเมฆสีดำที่ก่อตัวจากปราณปีศาจเหนือเมืองก็ได้ทำให้เรื่องเหล่านี้เป็นประเด็นหลักที่ผู้คนมักจะใช้สนทนากัน เฉินเซี่ยงและเสวียอียังไม่ได้ยินเรื่องราวของชีเหลียนเลยแม้แต่น้อยทว่ากลับได้ทราบเรื่องของวิหารเทพสงครามที่ส่งผู้เชี่ยวชาญเดินทางเข้าสู่แดนมหาเทพต้องห้ามเพื่อตามล่าหญิงสาวนางหนึ่งที่มีความสามารถในการใช้พิษ กินเต็มให้ที่ พวกเราจะต้องรีบเดินทางตามติดกลุ่มของวิหารเทพสงครามเท่าที่ทราบมานั้นหญิงสาวที่พวกมันตามล่ามีความสามารถในการใช้พิษจึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเป่ยสื่อเชียนหรือไม่ก็เป็นฉีเหลียน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับดูดนิ้วหลังจากที่เขาเริ่มอิ่มส่วนเสวียอีพยักหน้าก่อนจะกินอาหารต่อไปอีกสักพักอย่างรีบเร่ง เฉินเซี่ยงทราบได้ว่าหญิงสาวที่ถูกตามล่าไม่ได้มีพลังที่แข็งแกร่งมากนักอาจจะอยู่ในขั้นเทพปราชญ์แต่วิหารเทพสงครามได้ส่งผู้เชี่ยวชาญระดับสูงเพื่อออกตามล่าหมายความได้ว่าจะต้องมีความสำคัญเป็นพิเศษ จะไม่เข้าไปยังแหวนมิติจริงๆเขาถามไปยังเสวียอี นางจับแขนของเขาพร้อมยิ้มไม่จำเป็นข้าอยากจะเปิดหูเปิดตาบ้างอีกอย่างตอนนี้ข้าแข็งแกร่งมากแล้ว เฉินเซี่ยงเองก็ต้องการที่เดินเคียงกับนางแบบนี้มานานแล้ว จึงรู้สึกเป็นสุขใจที่นางแข็งแกร่งขึ้นมันจะทำให้เขาไม่ต้องพะวงอะไรมากนัก ไปกันเถอะเฉินเซี่ยงคว้าเอวของเสวียอีก่อนจะเข้าสู่ทางผ่านมิติปรากฏตัวอีกครั้งที่ถนนสายหนึ่งซึ่งมีความร้อนระอุและอบอ้าว บริเวณรอบๆนั้นเต็มไปด้วยภูเขาไฟที่พ่นควันสลับกับการปะทุลาวาเป็นระยะพร้อมกับรอยแตกร้าวของหินสีดำที่มีสีแดงของลาวาแทรกออกมาให้เห็นได้ชัดนี่เป็นเหตุผลให้เกิดความร้อนระอุ นี่น่าเหรอทางเข้าที่ปลอดภัยที่สุด เสวียอีกล่าวพร้อมมองสังเกตไปรอบๆตอนนี้นางรู้สึกร้อนจนร่างงามขับเหงื่อออกมาจำนวนมาก ก็น่าจะอย่างนั้นแต่มันก็ไม่สำคัญเดี๋ยวข้าจะเปิดทางผ่านมิติตรงเข้าสู่ปากทางเข้าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมสังเกตเห็นว่าด้านหน้ามีกลุ่มคนที่ใช้จานร่อนเดินทางจึงยืนยันได้ว่าที่นี่คือทางเข้าที่ปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอน เดิมทีเป่ยสื่อเชียนเป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยาทั้งสามเดินทางด้วยกันส่วนฉีเหลียนและเสี่ยวลี่จือสามารถติดต่อกันได้เฉินเซี่ยงจึงคาดเดาว่าหญิงสาวที่ใช้พิษนั้นมีแนวโน้มว่าจะต้องเป็นเป่ยสื่อเชียนที่อาจจะได้รวมกลุ่มกับฉีเหลียนแล้วก็เป็นได้ แม้ว่ารอบด้านจะเป็นภูเขาไฟแต่มันก็คือทางเข้าสู่แดนมหาเทพต้องห้ามที่ว่ากันว่าปลอดภัยที่สุดเมื่อเฉินเซี่ยงและเสวียเข้ามานั้นก็พบว่าด้านหน้าเป็นหมอกควันสีแดงที่ปกคลุมอย่างหนาแน่น ผ่านหมอกสีแดงนี้ไปก็จะเป็นเขตของแดนมหาเทพต้องห้ามตราบใดที่ไม่ถูกความร้อนเหล่านี้ทำอันตรายพวกเราก็จะผ่านเข้าไปได้อย่างปลอดภัยเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นตามที่สังเกตพวกที่ใช้จานร่อนบินไปก่อนหน้าพวกเขา หมอกควันสีแดงปกคลุมทางเข้าสู่แดนมหาเทพต้องห้ามพร้อมกับที่มีสายฟ้าฟาดผ่านลงมาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องมันสร้างบรรยากาศที่ดูน่าหวาดกลัวอย่างแท้จริงแต่หากว่าผ่านพ้นแนวภูเขาไฟเหล่านี้ไปแล้วพวกเขาก็เข้าถึงแดนมหาเทพต้องห้ามอย่างปลอดภัย เสวียอีเดินจับมือเฉินเซี่ยงด้วยสีหน้าที่ไร้ซึ่งความหวาดกลัวหรือกังวลทั้งสองเดินฝ่าม่านหมอกสีแดงไปด้วยกันท่ามกลางเสียงสายฟ้าที่ฟาดผ่าโดยไร้ซึ่งอันตรายใดๆแดนมหาเทพต้องห้ามนี้เป็นเหมือนสถานที่ของผู้ลี้ภัยส่วนมากผู้ที่กระทำผิดต่อวิหารเทพที่ใช้หลบหนีการตามล่าแม้ว่าด้านในจะเต็มไปด้วยอันตรายก็จริง แต่มันก็ไม่ได้มากไปกว่าการถูกตามล่าเสวียอีกล่าวพร้อมมองสังเกตรอบๆที่นี่ยังคงเป็นเหมือนเมื่อก่อนไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง เฉินเซี่ยงได้ยินก็นึกขึ้นได้ว่าหลงเสวียอีนี้เป็นเทพอสูรที่แข็งแกร่งแห่งวิหารเทพอสูรแถมนางยังมีความคุ้นเคยกับแดนมหาเทพต้องห้ามเป็นการส่วนตัวอีกด้วยเนื่องจากนางได้ตายลงในสถานที่แห่งนั้น เสวียอีเจ้าทราบเรื่องวิหารเทพอสูรหรือไม่ ข้าคิดว่าเจ้าจะต้องเป็นสาวกแห่งวิหารเทพอสูรไม่ผิดแน่เฉินเซี่ยงกล่าวข้าได้ยินเรื่องวิหารเทพพอสูรมาจากเย่เอ๋อและตอนนี้นางก็ได้กลับไปที่นั่นแล้ว ถูกต้องในครั้งอดีตวิหารเทพอสูรก็คือแหล่งรวมตัวของเหล่าอสูรต่างๆที่แข็งแกร่ง นางกล่าวพลางชะงักไปก่อนจะส่ายหัวแล้วจึงกล่าวต่อความทรงจำของข้าขาดช่วงแค่คิดก็ปวดหัวจะแย่แล้ว เฉินเซี่ยงยิ้มก่อนจะลูบหัวนางเบาๆไม่ต้องคิดแล้วแล้วอีกไม่นานข้าจะช่วยเจ้าให้ได้รับความทรงจำทั้งหมดเอง สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างกว้างใหญ่และหมอกสีแดงที่ปกคลุมนี้ก็คืออุปสรรคก่อนจะเข้าแดนมหาเทพต้องห้ามเฉินเซี่ยงที่ไม่ต้องการจะเดินฝ่าก็ได้พยายามทดลองผสานอำนาจพลังมิติเพื่อทางผ่านมิติหลายต่อหลายครั้งแต่ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่างคอยรบกวนจนท้ายที่สุดเขาก็ล้มเลิกความคิดไป อำนาจพลังหกวิถีสามารถควบคุมอำนาจในแต่ละรูปแบบกล่าวคือเขาจะต้องใช้พลังหกวิถีให้ชำนาญเพื่อที่จะใช้อำนาจพลังกฎแห่งมิติได้แข็งแกร่งมากขึ้น แต่ตอนนี้เขายังไม่สามารถทำได้เนื่องจากหมอกสีแดงนี้มีอำนาจพลังบางอย่างที่แข็งแกร่งจนทำให้เฉินเซี่ยงนึกก็หวัดหวั่นอยู่เล็กน้อย เดิมทีแล้วแดนมหาเทพต้องห้ามคือสถานที่ที่เกิดสงครามแห่งเทพซึ่งรุนแรงอย่างที่สุดหลังจบสงครามครั้งนั้นเป็นต้นมาทำให้สถานที่แห่งนั้นถูกปกคลุมไปด้วยอำนาจพลังลี้ลับปกคลุมอย่างหนาแน่นไม่เพียงเท่านั้นยังมีอาวุธและอุปกรณ์เทพที่หลงเหลืออยู่ในนั้นจำนวนมากดุจดั่งขุมสมบัติแห่งพิภพสวรรค์ก็มีปานมันจึงทำให้หลายคนต้องการที่จะเข้ามาเพื่อเสี่ยงโชค สามวันต่อมา ในที่สุดเฉินเซี่ยงและเสวียอีก็ข้ามผ่านเขตหมอกสีแดงทันทีที่ก้าวผ่านนั้นก็พบกับไอเย็นที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกหนาวจนตัวสั่น อำนาจพลังน้ำแข็งช่างรุนแรงนักเสวียอีกล่าวขึ้นเกิดอะไรขึ้น แดนมหาเทพต้องห้ามกลับกลายเป็นดินแดนแห่งความหนาวเย็น เดิมทีแล้วที่นี่ควรจะเป็นสถานที่ที่สวยงามสิแม้ว่าจะผ่านสงครามครั้งใหญ่ไปก็จริง แต่มันก็ไม่ควรจะเปลี่ยนไปจนเป็นแบบนี้ได้ เฉินเซี่ยงไม่ได้หนาวจนตัวสั่นมากนักเพราะเขาได้รับผลจากการครอบครองกระดูกเทพเจ้าทางด้านเสวียก็เช่นกันถึงนางจะหนาวจนตัวสั่นแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดระหว่างนั้นกลุ่มที่รั้งอยู่เบื้องหน้าได้ใช้จานร่อนทะยานลงต่ำสู่พื้นน้ำแข็งเบื้องหน้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ